สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ต้องบอกว่าคลิปนี้กรี๊ดบ้านแตกไปเป็น 10-20 รอบระหว่างที่รวบรวมข้อมูลมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่า oh my god แอดตื่นเต้นมากๆเพื่อนๆ คงไม่ต้องจะพูดอะไรเยอะแล้วนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นต้องถูกเรียกว่าเพราะฉันคือ CEO เพราะฉันคือประธานบริษัทอะไรแบบนี้ พอลุคล่าสุดที่ออกมาใน IG ส่วนตัวที่ชื่อบริษัทอย่างเป็นทางการแล้วว่า LLOUD นะจ๊ะ โอ้โห จะดังกว่านี้ แล้วดังขึ้นไปอีกนั่นเองนะเพื่อนๆนะ ต้องเรียกว่าตัว L เป็นตัวอักษรสำคัญสำหรับน้องลิซ่าของเราไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะ ลุค CEO ลุคใหม่ล่าสุดจะบอกว่าหล่อ cool เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะน้องลิซ่าสามารถทั้งสวยฟาดก็ได้ หรือจะหล่อล่ำขยี้ใจก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ซึ่งน้องลิซ่าของเราก็มาโพสต์บน IG ส่วนตัวของตัวเองด้วยนะจ๊ะว่าขอแนะนำ LLOUD แพลตฟอร์มเพื่อแสดงวิสัยทัศน์ของฉันในด้านดนตรีและความบันเทิง ร่วมการเดินทางที่น่าตื่นเต้นนี้เพื่อก้าวข้ามขอบเขตใหม่ไปด้วยกันกับฉัน โอ้ยพร้อมเลยจ้า ยื่นมือไม่ต้องยื่นก็ได้นี่เดินตามต้อยๆๆเราหนึ่งเดินมาตั้งนานแล้วด้วยจ้า <laughs> ไม่เมื่อยด้วยนะ รู้สึกว่าอยากเดินตามต่อไปนะจ๊ะเพราะว่าอนาคตอันสดใสเนี่ยรอน้องลิซ่าอยู่โอ้โหต้นปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่าข่าวนี้กันแล้วจ้าเพราะว่าเปิดบริษัทของตัวเองไปแล้วอีกหนึ่งกลุ่มนั่นเองนะโดยก็มีภาพเพิ่มเติมนะจ๊ะมาปล่อยของชาว Twitter เนี่ยที่แอดก็อยากจะมาอ่านให้ฟังว่ามัน CEO โปรไฟล์ดีซะด้วยนะจ๊ะเขาบอกว่าลิซ่าซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะสมาชิกของ blackpink ก้าวข้ามกลุ่มด้วยผลกระทบระดับโลกในด้านดนตรีและแฟชั่น การถือครองสถิติโลก Guinness World Record หลายครั้ง ความสำเร็จของลิซ่านั้นไม่มีใครเทียบได้ เธอเป็นศิลปินเดี่ยวหญิงคนแรกในวงการ K-POP ที่ได้รับรางวัลศิลปิน K-POP ยอดเยี่ยมจาก MTV Music Video Awards และ Europe Music Awards หรือ EMAs และเป็นศิลปินแรกที่สตรีม Spotify เกินพันล้านครั้ง การเดินทางของลิซ่าก้าวข้ามขีดจำกัดอย่างต่อเนื่อง เป็นข้อพิสูจน์ถึงอิทธิพลของเธอในโลกแห่งความบันเทิง ระดับโลกที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะจ๊ะ <laughs> นะยิ่งอ่านก็ยิ่งฟินนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่า CEO โปรไฟล์ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้าคร่ำหวอดในวงการแล้วก็แสดงศักยภาพความสามารถต่างๆ เป็นที่ยอมรับไปทุกมุมโลกแล้วนั่นเองนะจ๊ะรวมถึงในทุกมุมของหัวใจของแอดด้วยนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นก็เปิดหลายแพลตฟอร์มมากๆนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น IG หรือน่าจะเป็นหน้าเว็บไซต์ที่แอดเห็นคนใน Twitter เข้ามาแชร์กันหรืออะไรต่างๆนะจ๊ะก็เข้าไปกด engagement ไปกดติดตามกันเยอะๆให้กำลังใจน้องลิซ่าที่แบบเปิดบริษัทใหม่กันในรอบนี้กันด้วยต้องบอกว่า oh my gosh ตื่นเต้นแทนน้องด้วยที่ทำสำเร็จแล้วนะจ๊ะกับการซุ่มซ้อมซุ่มเงียบ แล้วพอเปิดมาก็เซอร์ไพรส์ไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวเดี๋ยวแอดจะแปะในส่วนของลิงก์ต่างๆที่แอดเนี่ยหามาได้ฝากไว้ที่ใต้คลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันไว้ด่วนๆนะขอย้ำนะจ๊ะว่าต้องติดตามต้องบอกว่าโคตรหล่อมากๆแค่หน้าเว็บไซต์นี่ก็กรี๊ดแตกกันแล้วจ้า นะแล้วดูหน้าเว็บไซต์ของน้องนะที่แอดเดี๋ยวจะอัดวิดีโอมาฝากกันด้วยต้องบอกว่า โปรไฟล์ปังปุริเย่ที่สุดในโลกนี้กันแล้วทีเดียวนะจ๊ะ แล้วถ้าขยายดูที่หน้าเว็บไซต์ดีๆนะเพื่อนๆจะเห็นว่าผลงานที่น้องลิซ่าเลือกลงนั้นเป็นผลงานที่เป็นผลงานเดี่ยวจริงๆที่หน้าเว็บไซต์ จะ proud กว่านี้ไหมจ๊ะที่กงที่เก่าอะไรไม่เคยมีค่ะอะไรอย่างนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาฝากกันสั้นๆขนาดนี้กันก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดต้องไปตัดต่อเพื่อนๆดูอีก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จุ๊มะทุกคนนะจ๊ะ